ผู้ชายคนนี้เขาสงสัยว่าเมียเขาจะมีชู้เขาจึงอยากจะสืบให้รู้ไปเลยว่ามันจริงหรือไม่ เขาจึงไปจ้างหน่วยรบพิเศษมดสัตว์ให้มาตามสืบเรื่องนี้ แต่หน่วยมดสัตว์คิดว่ามันจะตึงเกินไปเขาจะต้องการผู้ช่วย จึงได้คิดถึงที่สมถุยแนวอันธพาลแต่แท้ที่จริงแล้วมันคือแมวคู่การพร้อมตัวเข้าไปสืบความลับในแก๊งอาชญากร call center ข้ามชาติ
วันนั้นไอ้แมวสมดถุยถูกเรียกตัวกลับด้วยวิธีพิเศษ เมื่อมันมาถึงฐานปฏิบัติการแล้วหน่วยรบพิเศษจึงได้บอกแผนการทั้งหมดให้มันฟัง และติดอุปกรณ์ดักฟังไว้ที่คอของมันด้วย และให้มันเริ่มดำเนินการทันที จึงพามันไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ของผู้หญิงคนนั้น สมุนถุยแอบกระโดดขึ้นไปตามชั้นต่างๆ จนถึงห้องเป้าหมาย แล้วก็เลยพบกับผู้หญิงกับชายชู้อยู่ด้วยกัน สมุนถุยทำตัวเหมือนแมวไม่มีอะไร ไม่เขต no man's land มันดูเชื่องและน่ารักเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันไม่ให้เป้าหมายจับได้ว่ามันเป็นสารลับปลอมตัวมา
ตอนที่ทั้งคู่กำลังอายิโนโมโตะอาจจะมาจามากันอย่างเพลิดเพลิน มันก็ได้แอบถ่ายรูปเก็บหลักฐานไว้ แล้วรีบออกมาจากห้องเชือดนั้นทันที และตรงไปที่ถนนข้ามทางม้าลายอย่างรวดเร็วแต่ทันใดนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดฝัน มันก็เกิดขึ้น ตู้มร่างของมันกระเด็นไปอย่างกับลูกชิ้นร่วงหลุดจากถุง
ร่างของมันต้องกลิ้งล้นล้นหมุนเป็นลูกข่างไปหยุดอยู่หน้าเซเว่นสภาพผมมันสะบังสะบอมสุดจะเยียวยา โชคดีที่หน่วยรบพิเศษเข้ามาเจอมันซะก่อน และแกะเอาหลักฐานที่คอของไอ้สมถุยไป แต่ไม่ได้เอาร่างของสมถุยไปด้วย เดี๋ยวกลับมาเอากูก่อน มันได้แต่คิดแค่ในใจว่าพวกมันทำไมไม่ช่วยแมวทั่ววัดน่ารักน่ารักอย่างมัน ถึงให้ตายอย่างแมวข้างถนน มันคิดในใจว่าถ้ามันรอดไปได้มันจะแก้แค้นให้สาสม ถ้าเพื่อนๆอยากชมตอนต่อไปช่วยกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วสมถุยจะกลับมาแก้แค้น